ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ตอนเริ่มต้นที่ทำ ตัวตุ๊กๆไฟฟ้านะครับ แล้วก็โมเดลแรกเนี่ยก็ทำให้กับเนสเล่เป็นรถขายไอศครีม
อ๋อไอศครีม โอ้น่าสนใจนะ เออคือคนพิการก็ใช้ได้เพราะว่าขับไปเดิน
ใช่ใช่เริ่มต้นจากคนพิการ
อ๋อ
นะครับ
ตอนนี้น่าสนใจ
แล้วก็จะมีเป็น3ประเภท อันนี้เราแยกไปต่างหากเพราะว่าเป็นรถไอศครีม
ครับ ครับ
เราก็จะแบ่งเป็น2ประเภท ประเภทหนึ่งเป็น passenger กับอีกประเภทหนึ่งเป็นกระบะก็จะทำแล้วแต่
อันนี้เป็นรุ่น 1.5 หรือ 5 ครับ
อันนี้รุ่นนี้จะเป็นตัวใหญ่ก็จะเป็น5กิโลวัตต์
5 กิโล
แนวกระบะ
อ๋อขนของ
เป็นกระบะรถ แนวผู้โดยสารก็จะเป็นที่โชว์อยู่ในออฟฟิศ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็น
รถกระบะ
งานของตัวตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า ซึ่งตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะมีแล้วแต่ลูกค้า requirement ว่าจะเอาเป็น lead acid ก็ได้ เป็นแบตเตอรี่กรดก็จะถูกลงมาหน่อย แต่ว่าปีกว่าๆก็ต้องเปลี่ยน หรือจะเป็นลิเธียมก็ได้
นี่เป็นโครงร่างของเขาเหรอ
สองตัวเนี่ยคืออันเนี้ยเราทำชุดนี้สองคันเนี่ยเราจะเปิดให้เห็นข้างในสำหรับเป็นชุด ฝึกชุดทดลอง แล้วก็เป็นชุดฝึกให้สำหรับพวกมหาลัย ตอนนี้เราทำให้มหาสุวรรณภูมิอยู่
เป็นตัวอย่าง
เป็น training kit เป็น training kit เลย
อ๋อ คือเขาเอาไปฝึก
ก็จะเห็นใช่ฮะให้นักเรียนเรียนให้พวกนักศึกษาได้เรียน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็การดีไซน์เนี่ยตัวแชสซีเนี่ยเราออกแบบเองหมดนะฮะแล้วเราทำ finite element ดูว่า stress จะเกิดตรงไหน อันเนี้ย fully design ข้อดีก็คือว่า รถตุ๊กๆเนี่ยมัน in house ที่เดียวเลยแล้วเสร็จ แต่แน่นอนครับวันนี้เราก็ยังต้องนำเข้าพวกมอเตอร์นำเข้าพวกตัว EMS ที่เรายังนำเข้ามาประกอบ แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดเนี่ย มัน in house ที่นี่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีตรงเรื่องของวันหนึ่งที่เราจะต้อง maintenance แต่ว่าลักษณะของธุรกิจเนี่ยเราอ่ะไม่อยากขายย่อย เพราะว่าต้องบอกตรงว่าเราไม่อยากตามออกไป service เพราะฉะนั้นเราก็จะขายส่งให้กับเอเย่นต์ตามภาคต่างๆ ซึ่งเขาจะดูแลพูดง่ายๆเราก็จะเป็น OEM เป็นผู้ผลิต
ถูกต้องฮะ
เป็นผู้ผลิต
ต้องวิธีนี้
ครับ
อันนี้ตัวนี้ขายด้วย
ตัวนี้ก็ขายครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น เล็ก
ปกติแล้วฮะถ้าเป็นเครื่องชาร์จทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็น wall charge ใช่ไหมฮะแล้วทุกอย่างเนี่ยจะทำมาเป็น PC board หมดเลยนะครับพอเป็น PC board แล้วเนี่ย เวลาใช้งานเนี่ยถ้าเสียก็คือเราก็ต้องยกทั้งเครื่องถูกไหมแต่ว่าที่เป็นแบบ wall mount แล้วเป็น PC board เนี่ยมันไม่ได้มีอุปกรณ์เพิ่มเติมเช่นตัวกันฟ้าผ่ากันไฟเกินแล้วทำให้รถเสียหายนะครับอันนี้เราก็จะตั้งตัวที่กันฟ้าผ่ากันไฟเกินไปกันไฟกระชากเข้าไปเพราะว่าถ้าเวลามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้รถเนี่ยเกิดการเสียหายได้ใช่
แล้วมันต่างกับเครื่องที่บ้าน home charge ยังไง แต่ว่ามันดีกว่าหรือเปล่า
จริงๆครับ ถ้าไปอ่านคู่มือในการติดตั้งของตามบ้านคนใช้เนี่ยเขาจะมีหมายเหตุบอกให้นอกว่า ถ้าเพื่อความปลอดภัยแล้ว คุณจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ล่อฟ้าอุปกรณ์นู้นเพิ่มนี้เพิ่ม
อ๋ออันนี้เราติดให้หมดเลย
ใช่อันนี้เราติดให้หมดเลย
อันนี้ก็ต้องขายพวกสถานีบริการดิ
ก็จริงๆครับเบื้องต้น
ที่บ้านเขาคงไม่ซื้ออย่างนี้ไปใช้
เรามีหลายรุ่นครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นแรกที่เรา
ก็มันใหญ่อะ
อันนี้เท่าไหร่7 กิโลวัตต์
ทำเสร็จแล้ว 7 กิโลวัตต์
คืออย่างเงี้ยพี่ เวลาซื้อรถเนี่ยมันมี portable มาให้อยู่แล้ว
มาอยู่แล้ว
แต่ก็มีส่วนหนึ่งใช่ไหมพี่เฮ้ยอยากได้ wall type ที่เกียรติ portable มาถึงก็ตึ๊บได้เลยครับอันนี้เนี่ยเราจะเข้าตลาดที่เป็นโรงงานที่เป็นออฟฟิศ
เข้าใจ เข้าใจ
อาจจะมีสัก1 2 3 ตู้
อันนี้ถูกต้องเลย
ก็เข้าเพราะว่ามัน
ก็คือไปตั้งที่โรงงานได้
slow charge มัน normal charge อยู่ ใช่
มันต้องมาตรฐาน
มีโรงงาน
สามารถทำให้เป็นทั้ง
แล้วก็ ออฟฟิศ
4ชาร์จก็ได้ชาร์จด้วย
คิดเงิน
ครับคิดเองก็ได้
ก็
ตัวนี้ใครทำนะเนี่ยที่นี่
ได้อยู่แล้วนี่ก็ทำขึ้นเอง
อ๋อตัวนี้ RFID ก็ทำขึ้นเอง
เราทำฮะ เราทำ
มี RFID ครับ
ก็ของคุณมนพทำเนี่ย
ใช่ ทีนี้
อันนี้เราก็จะซื้ออุปกรณ์ขึ้นมา
อย่างนี้ครับ คือวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือว่าถ้าอย่างออฟฟิศอะผมเชื่อว่ามันก็เป็นบริการให้กับพนักงานอยู่แล้ว
ต้องมี เวลาเขามาจอดรถใช่ไหม
จริงๆอ่ะพี่อันนี้
อ่า
ตัวที่น่าสนใจเลยนะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่มีเนี่ย200-300 คัน
ใช่ใช่
แล้วมาถึงจอดทิ้งหมด
7.2 กิโลวัตต์ฮาว
ใช่ใช่ใช่
จริงรุ่นนี้เราสามารถทำเป็น
ทีนี้เพียงแต่ว่าเราจะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามา
ต่อก็ได้อีกสองก็ได้ครับ
replace ยังไงให้เขา ไม่รู้สึกในเรื่องของไฟแนนซ์
สามารถลิงก์กับแอปพลิเคชันเก็บเงินผ่านบัตรเครดิต
ยกตัวอย่างเช่นเอ้ยมีคนรับซื้ออันนี้ไปเชิญไปตีราคามาปั๊บได้เงินมาก้อนหนึ่งลิสซิ่งก็บอกเอ้ยเอารถไฟฟ้าไปใช้เลย
ที่วันนั้นบอกว่าถึงเรื่อง swap ใช่ไหม
ใช่ แล้วเยอะมากครับพี่
swap เนี่ยปัญหาคือ swap เนี่ยระบบที่นี่ทำปะ swap
คือ ทำครับทำตัวโซลาร์แบตเตอรี่นะก็ทำแต่ว่าผมว่าถ้าเป็นในบริษัทในโรงงานเนี่ยมันมาจอดทิ้งอยู่แล้วก็มีที่ชาร์จ
อันนี้พอละ
ใช่ หรือจริงๆไม่มีที่ชาร์จเขาก็พออยู่
ใช่ใช่
ไปกลับเดี๋ยวกลับไปเขาก็ไปชาร์จที่บ้านเขา
อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าตลาดมันมีอยู่แล้วก็ต้องแข่งกับเมืองจีนอ่ะ
ก็
แล้วจะสู้เมืองจีนได้เหรอ
ผม กำลังพัฒนาที่จะเอาของไอ้ที่เราไปดูอ่ะ
จ่ายไป โอนไปให้ออน
เอามาใส่
เอามาใส่เลย
สั่งมาแล้วสั่งมาแล้วที่สั่งมาเอาไส้มันมา
ไม่ต้องกลัวดูว่าเอาไส้ใส่เลยเราทำ
เอาไส้มา มาเอา body เรา
ผมก็เลยคิดว่าต้องทำอย่างนั้น
ครับ
ไม่งั้นสู้ไม่ได้
ครับ
ไอ้นี่บริษัทที่เราไปดูฟินโนเล่นั่นนะ
โอ้ยเราถ้าเรามานั่งทำบอร์ดเองมันก็อาจจะ
เนี่ยคุณก็เอานี่ใส่อันนี้ใส่แล้วคุณก็ทำตู้จบแล้ว
ใช่ใช่คือข้อดีของเราก็คือว่าหนึ่งตัว body เนี่ยเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแล้วตัว wiring เนี่ย เราทำได้
ถูกต้องเลย
ตลอดเวลา
แล้วต้นทุนต่ำลงมาเยอะเลย
ใช่พวกนี้เราก็ซื้อบอร์ดซื้ออะไรมา
แล้วคนนั้นเขาก็ทำให้หมดอะเราต้องการอะไรก็ทำให้หมดอะโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ใช่ใช่ใช่ มีตัวนู้นอีก
เครื่องผลิตออกซิเจนก็คือ
เป็น micro bubble
เอาอากาศที่เราอย่างนี้ครับปั๊มลมเข้าไปแล้วไปผ่านสารกรองเพียวไลท์เพื่อกรองให้เป็นออกซิเจน pure 95% แล้วก็เอาออกซิเจน pure เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เน้นไปในเรื่องของโรงพยาบาลครับเน้นไปเลี้ยงกับ
คนไข้
ฟาร์มกุ้ง
การเกษตรกุ้ง
อ๋อ
มันจะโตเร็ว 30%
แล้วก็แบคทีเรีย
อ๋อเอาเติมออกซิเจน
เติมออกซิเจนจะเป็น
เอาแต่ไม่ได้เกี่ยวกับคนป่วยเนาะคนป่วยก็มีเครื่องนี่
micro bubble ไม่ครับอ๋อไม่ครับ
ไม่เกี่ยวโอเค
ถ้าเป็นไอ้ medical part เรื่องเยอะ
อ๋อ
มาตรฐานต่างๆ
ใช่ใช่โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูแบตเตอรี่เดี๋ยวขึ้นนี้
ขอบคุณมาก โอ้เนี่ยของจริงอันนี้อยากดูเลย นี่งานแบตเตอรี่เลยฮะ
ครับงานแบตเตอรี่ครับ ปกติแล้วแบตเตอรี่ที่เราเอาเข้ามาครับก็จะเป็นแบบ prismatic ครับก็คือเป็นแบบแท่ง
อันนี้เป็นแท่งๆเข้ามา
ครับเป็นแท่งๆเข้ามาอย่างนี้ฮะ
อันนี้เป็นขนาดเท่าไหร่กันเนี่ย
แล้วก็ 3.2 โวลต์ 70 แอมป์ครับ
อ๋อ ประมาณ 0.3 อันนี้กี่อัน1
เราก็จะเอา
2 3 10
16 เซลล์ครับอันนี้ก็จะทำเป็นรุ่น 48 โวลต์ครับ
8 โวลต์อันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมหมดเลยเนาะ
ครับเป็นลิเธียมหมดเลยครับเนี่ยเราก็จะจัดเซตมาก่อนแล้วก็มาทำการทดสอบชาร์จ discharge
test ไม่ผ่านก็แปลว่าต้องเอาไปเคลมดิ
ก็ test ไม่ผ่านเราก็ต้องมาทำการ balance ใหม่กันครับว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเอาตัวที่มันไม่ผ่านเนี่ยแยกออกมาทีหนึ่ง
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่สั่งที่ไหน
อ๋อจริง
จีนแต่ว่าบริษัทที
ตอน่นี้ตัวล่าสุดผมจากโรงงานโดยตรงไดสตาร์พี่
นะครับ
ไดสตาร์
ไฮ สตาร์
ไฮสตาร์
ครับงานนี้ฮะในกระบวนการผลิตเนี่ยเราก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรวัดความต้านทานภายในก่อนนะครับวัดคุณสมบัติของแบตเตอรี่
แต่เดี๋ยวจะคุยกับ EVE
อ๋อจะเปลี่ยนที่อีกหน่อยอ๋อตัวนี้อยากจะคุยว่าคือผมคุยล่าสุดเขาเนาะเขาอยากจะรู้ความต้องการของที่นี่ว่าต้องการแบบไหนแล้วเราก็เลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้อีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ คืออันเนี้ยแป๊ะเขาทำเป็น ที่จะทำเป็น unit ใส่กับรถกอล์ฟ
อ๋อ
แล้วก็โฟล์คลิฟต์
อ๋อ
แล้วก็ ในตัว แต่ตอนนี้กำลังทำตรงนี้ทำ
แบตเตอรี่ครับสามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของ
เออ เออ
BMS ละกันแต่ว่าอันนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ที่เราทำขึ้นมาใส่กับตู้
อืม
rack ตู้ rack สื่อสารตู้พวกสวิตช์แลนตู้เซิร์ฟเวอร์ฮะ
เข้าใจ
เป็นเซ็ตนะครับ
คือสามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานสำรองกับโซลาร์เซลล์ก็ได้ไปใช้เป็นพลังงานสำรองของ UPS ในระบบพวก
อ๋อ เออ
network หรือเซิร์ฟเวอร์ก็ได้
BMS นี่มันก็เราก็ดีไซน์เองอยู่นะ
ครับแต่นี้ข้อดีก็คือว่าพี่จะเอาแอร์ตัวนึงหรือสองตัวก็ใส่ไป
BMS
มีสล็อตให้
เป็น unit ไปได้เลยใช่ครับ
เสียบ10 ตัว5 ตัว
ใช่ครับแล้วมันก็ไม่เกะกะไม่เกะกะ
มีช่องให้เลยแล้วก็ดีไซน์ช่องให้เลยว่าเราเพิ่มไปอีก5ตัว
ต้องครับ ครับ
แล้วตัวนี้มันประมาณกี่วัตต์อ่ะ
42 โวลต์ 100 แอมป์ครับ
4 วัตต์
ก็เอาไม่ใช่ครับเกินครับ
0.4 วัตต์
4.8 กิโลวัตต์ฮาวครับ
4.8
ก็เอากระแสตั้งเอากระแสคูณกับแรงดันเลยฮะ
4.8 กิโลวัตต์เอานี่ก็มันก็หลายตังค์อยู่นะเนี่ยชุดหนึ่งอ่ะ
4.8 กิโลวัตต์ฮาวครับ
เพราะว่าถ้าคิดว่า 5,000 6,000 8,000 8,000 8 30,000 กว่า
ประมาณนั้นได้อยู่
อืม
ตัวอย่างตัวที่ฉาดตัวอะไรพวกนี้เราก็ทำเองหมด
เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง discharge
ไอ้ตัวนี้น่าสนใจนะ
ตัวนี้
เพราะว่าเราควรจะนำเข้าเซลล์อย่างนั้นแล้วมาผลิตอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้มันเป็นงานที่เป็น
เราไม่ควรจะต้องชุด
dynamic งานพวกงานรถงานตุ๊กตุ๊กงานรถกอล์ฟอะไร
เอ่อ มีตลาดอยู่แล้วไง
ครับครับ
อ๋อแต่ว่าเราต้องเพิ่มตลาดตัวนี้เข้าไปให้มันมีตลาดเพิ่ม
รถกอล์ฟบ้านเรานี่ประมาณ 30,000 กว่าคัน
แล้วเวลาเราจะไปทำ service เขาทำยังไงเราก็ต้องไปหาเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เราขายขาดเราขายให้เขาไป service
อ๋อ
เรา warranty อย่างเดียวี
อ๋อม dealer
dealer
อ๋อไม่ใช่เราไปทำ dealer ไม่ได้ขายเอาคุณเอาไป100 ชุดคุณไปดูแล
เราไม่ได้ขายย่อย คื อหลักในของ BM เนี่ยก็คือเราจะทำหน้าที่เป็นลักษณะเหมือน OEM เป็นผู้ผลิต แล้วเราขายให้เขาไปอย่างตุ๊กๆก็เหมือนกันนะพี่
เป็น โรงงาน
ใช่เพราะว่าเราอ่ะไม่มีคนตามออกไป service
ถูกแล้วไม่งั้นเราตายเรามีอะไรปัญหาเรารับผิดชอบ
อย่างตุ๊กๆอย่างเงี้ยเราก็หาพูดง่ายเราหาเอเย่นใครจะรับ
เดี๋ยวผมจะเป็นหนึ่งในเย่นเลย <laughs> เห็นรถแล้วโอเค
ได้เลยครับได้เลยครับ เพราะว่างาน maintenance เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ง่ายฮะ
แล้ว spare part ไม่ต้องสต็อกที่นี่เพราะมันเดี๋ยวนี้มันโลจิสติก ก็ส่งไป
เดี๋ยวจะออเดอร์สักตัวอย่างสักเอาไปขายสักพันสองพันก่อน
ไปฝังเข็มมา
ได้
ไปฝังเข็มมา
ยินดี อันนี้เป็นโรงงานที่เรียกว่าแพ็คแบตเตอรี่โดยตรงใช่ไหมครับ
ไม่งั้นมันไม่หายสักทีนี่รอยเข็มเขียว
ก็มี
อ๋อสองเท่า
แต่เดี๋ยว
เพราะว่าเขาเอาไฟฟ้ามาจน
ว่าดีขึ้นอ๋อเผื่อขยายอันนี้ถ้าเรา
อันนี้ดีไซน์ไปแล้วแต่ว่าเราใช้
ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะไม่ได้แบบปวดทรมานเลยนะ
จะสั่งไอ้ตัวไอ้เซลล์มาปุ๊บเนี่ยถ้าเรามาจ้างที่นี่ผลิตก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้แพงด้วยอาจารย์ อ๋อเพราะ
ได้ครับ
มาแพ็คอะไร
พอไม่ได้
เซลล์พี่
ทำอะไร
กินของยิ่งขึ้นเลยตอนนี้
ก็ได้ ก็อันนี้ก็เป็น partner ละ
ไม่มีเครื่องออกอะไรแล้ว
พี่ก็เอาเซลล์มา
โอ้
ผมก็ทำหน้าที่ assembly ให้
อ๋อผมกำลังคิดว่าน่าจะสั่งเซลล์มาทำตามออเดอร์ไง
ได้
บางครั้งลูกค้าต้องการแบบนี้นี่ไงเราก็จ้างที่นี่ทำเลย
ใช่ถูกต้อง
สะดวกไม่ต้องไปจ้างจีนทำไม่เมื่อย
นะแนวทางก็จะเป็นแบบนั้นจะทำเป็น rack อะ
เนี่ยคุณมาคุณต้องสั่งแล้วของอ่ะ
โซลาร์ rooftop ครับก็ อันนี้กี่โวลต์เกี่ย
48 โวลต์ 100 แอมป์อาวร์และ 4.8 กิโลวัตต์อาวร์
4.8 กิโลวัตต์ ประมาณ 30,000นะ
อันเนี้ย จะใส่กี่ rack ก็ว่าไปอันนี้ก็คือเป็น rack มาตรฐาน
BMS เราก็จะมี โปรโตคอลมี CAN มี RS485 มีแอปพลิเคชัน สามารถลิงก์เข้าไปมอนิเตอร์ดูได้หมดเลยครับ
พอเราติดตั้ง BMS เนี่ยนะเราสามารถที่จะ เชื่อมกับแอปพลิเคชันมือถือได้
อ๋อใช่ใช่ใช่ต้องมีระบบนี้อยู่แล้วนะอ่ะแล้วเวลาเราจะดีไซน์เข้ากับโซลาร์เซลล์อะไรก็ต้องมาคำนวณว่ามันเหมาะสมยังไง
โซลาร์
จริงระบบโซลาร์เซลล์ครับก็คือต้องดูว่าเราต้องการเก็บพลังงานสำรองไว้ใช้ตอนกลางคืนมากน้อยแค่ไหน
ดูที่เก็บดูที่เราต้องการจะใช้
แล้วก็ตัวโซลาร์เซลล์นะสามารถชาร์จเข้าไปได้แค่ไหนด้วย ถ้าเราติดแบตเตอรี่เยอะกว่าที่โซลาร์เซลล์จะสามารถใช้เข้าไปได้ก็มีประโยชน์อีก
ก็เปลือง
ก็คือตอน work from home อ่ะนี่ก็ติดตั้งอย่างเดียวเลยตอนนี้หายใจทิ้งหมดเลยเพราะมันกลับไปทำงานเหมือนเดิมก็เลยบอกเฮ้ยก็
ซื้อ
ลงอีกหน่อยเอาแบตเตอรี่
เอาซะหน่อย
อย่างน้อยแอร์สักตัวก็ยังดี
ผมว่าเราไม่ต้องไปสั่งอะไรมากมายเราสั่งเซลล์แล้วมาให้ที่นี่ทำมันจบเออไม่งั้นปวดหัวเวลาปัญหาขึ้นมาเราไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรแต่เซลล์มีปัญหาเราก็เคลมเซลล์ไปนะ
ครับ
เออง่ายกว่า
ก็คำสั่งอันนี้เรายิ่งชอบเลยนะเราไม่ต้องลงทุนเซลล์
ใช่ใช่
เพราะว่า 60-70% ในเซลล์
ใช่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 
ไอ้พวกนี้มันที่มันนิดเดียวบาง
ใช่ใช่อันนี้ปัญหาเยอะนะถ้าเกิดว่าเซลล์มีปัญหานี่มันก็เหนื่อยเนาะ
ไอ้
อันนี้ตู้มันตู้กับไอ้ระบบนี่ประมาณสัก 30% เซลล์สัก 70%ประมาณนั้นเนาะผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
ในส่วนนี้ก็จะเป็นงานตู้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเป็นงานลงอุปกรณ์ จะเป็นลงอุปกรณ์ด้วย wiring ด้วยฟังก์ชันสวัสดีครับ
อ๋อก็เหมือนโรงงานที่เราไปดูที่หนานหนิงตอนนั้นน่ะที่เขาทำตู้
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น
รับจ้างไปเลย
made to order อย่างตู้ต่อบินก็ทำที่นี่นะครับ
ใช่
แล้วก็ตู้ ADB ตู้โทรคมสมัยก่อนตู้โทรคม PABX ตู้สื่อสารนะที่นี่ทั้งนั้น
แล้วไอ้อุปกรณ์ข้างในนี่เราไม่เกี่ยวเหรอฮะ
มันมีได้สองแบบพี่ ถ้ามันเป็นอุปกรณ์ที่มันเป็น Product มาตรฐาน General
สั่งให้ได้
แล้วเขาบอกคุณ sourcing เองเราก็ sourcing
อ๋อ
ถ้าบางตัวเขาบอกไม่ได้ผมคุมคุณภาพเบเกอร์ต้องใช้แบบนี้แบบนี้ก็ consign part มาให้เรา
รับด้วย
เราก็ทำให้
รับทำวงจรด้วยวงจรแล้วก็สั่งเป็นแผงมาอยู่แล้ว
ครับ ก็จะเปลี่ยนไปทุกอาทิตย์นะฮะ ก็จะเปลี่ยน
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าออเดอร์มา
ครับครับครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งก็จะทำเป็นตัว busbar ให้ลูกค้า ก็เนี่ยอย่างตู้
อ๋อเนี่ยตู้
ครับก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยบางลูกค้าก็จะทำไอ้ตู้ traffic ที่เป็นบอร์ดใหญ่ๆ
อันนี้ก็ขายทั่วไปเนี่ยอุปกรณ์เนี่ย
เราก็ทำอันนี้ลูกค้าเขาใช้ในงานของเขา
อ๋อหมายความว่าเราสามารถทำให้เขาเป็นพ่วง
ครับ เพราะว่าตัวรางเราทำให้เขา
20-30 อัน อ๋อสั่ง
แล้วเขาก็ไปติดในตู้
อ๋อเข้าใจแล้ว
อย่างนี้ฮะ เวลาเรา ship ให้ลูกค้าเนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ย เราก็จะไปอย่างนี้เลย ลูกค้าไปก็ชาร์จ discharge ได้ เสร็จแล้วก็คืนในนี้เรามา
อ้าวแล้วตัวนี้เราเขา จะเอาไปไว้ไหนอ่ะ
เขา อันนี้เขาก็ไปใส่รถไง
อ๋อ
แต่เวลาถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยมันก็ต้องใส่กล่อง
อ๋อเข้าใจ
อย่างเงี้ยเรา ship ไปให้ลูกค้าแบบนี้
อ๋อ
ลูกค้าจะชาร์จ discharge เวลาก็ดึงออกไปใช้ได้เลย
ก่อนไปนี่เราต้องชาร์จไฟเขาเต็มป่ะ
60%
10% แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปทดสอบใช้ได้อ๋อ
ใช่ใช่เขาสามารถไม่ต้องยกไปไหนเลยเขาสามารถ wiring ได้ชาร์จ
อ๋อ แลกคืนมา
rack คืน rack เรา
อ๋อ มันไม่จำเป็นจะต้องออกแบบเป็นแพ็กเกจอะไรยุ่งยาก
rack ของเรา ครับ แล้วเขาก็เก็บอย่างเงี้ยใน store ครับ
อ๋อใช่อ๋อจะดึงไม่ใช้ก็ไม่ใช้
ใช่ แล้วเขาเข็นได้เลย
อ๋อเข้าใจละ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง DB MOVE นะคะ